รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมอมร อมรรัตนานนท์ในสังคมที่เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้า การดูแลสุขภาพ เป็นเรื่องสำคัญ การทานอาหารเสริมเป็นทางเลือกหนึ่งของผู้คนในสังคม คนนำทางพื้นที่ผู้บุกเบิก พร้อมที่จะเป็นพื้นที่ให้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางเลือกที่ทำจากสมุนไพร
ทิพย์เสมอขวัญตาพังพินิจการนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทถั่งเช่าฟาร์ม แล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดแบรนด์มิสเตอร์ทีค่ะ เราอะขาดการดูแลสุขภาพไง ตอนนั้นเนี่ยเราทำแต่งานรับราชการด้วย แล้วก็ทำธุรกิจด้วย เราต้องขับรถเนี่ยขึ้นลงกรุงเทพเนี่ยทุกอาทิตย์ จนทำให้เราอะกินอาหารนะแค่อิ่มพักผ่อนก็ไม่เพียงพอความเครียดก็เยอะ มันก็เลยทำให้โรคเนี่ยรุมเร้าและที่สำคัญเราทำธุรกิจเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องส่งมอบงานให้กับ ลูกค้าเราให้ทันเวลาเนาะ มันก็เลยทำให้ชีวิตของเราอะหักเหป่วยเป็นโรคไทรอยด์ตอนนั้นทำอะไรก็เหนื่อยแล้วก็หอบง่ายมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องไมเกรนพี่ต้องฝังเข็ม ประมาณห้าสิบเล่มทุกสัปดาห์แล้วก็มีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนที่ภาวะร่างกายแย่มากที่สุดคือขับรถเข้ามากรุงเทพอะขับไปอ้วกไปตลอดเวลาแล้วก็กินยาเยอะมากเลยอะค่ะ มารู้จักเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกหรือว่าใช้อาหารเป็นยาเพราะว่าหลังจากที่เราได้ศึกษาปุ๊บเนี่ยเราก็ได้เปิดใจลองทานพวกเสริมอาหารแล้วก็ได้นั่งเรียนรู้อยู่กับอาจารย์เนี่ยประมาณเป็นเป็นปีนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราทานอาหารเสริมนะวันหนึ่งประมาณเกือบยี่สิบแคปซูลปรากฏว่า อาการที่เราป่วยๆเนี่ยก็คือค่อยๆดีขึ้น เราต้องรักและศรัทธาในสิ่งที่เราทำค่ะเมื่อเราท้อเราก็จะเดินต่อได้แล้วประสบความสำเร็จในที่สุด
ครับคุณทิพย์ครับก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าฟาร์ม
ค่ะ
คุณทิพย์มีความเป็นมาอย่างไงฮะ
อ๋อ อดีตเราอะรับราชการสาธารณสุขเนาะ
ครับ
เอ่อ บรรจุครั้งแรกก็อยู่ที่โรงพยาบาลไทรโยคตั้งแต่ปี สองห้าสามสาม
เป็นคนเมืองกาญเหรอ
เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อำเภอท่ามะกา แล้วก็ตอนที่เรารับราชการเนี่ยเราก็ทำธุรกิจไปด้วย
ครับ
เพราะว่าสมัยตอนเราเด็กๆอ่ะบ้านเราก็ครอบครัวเราก็ยากจนความฝันของเราก็คืออยากอยากที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วก็สร้างฐานะ
ตัวตัวธุรกิจที่ทำในช่วงที่รับราชการ
ใช่
คืออะไร
ตอนนั้นก็จะเราทำเป็นโรงงานการเมนต์รับผลิตเสื้อโปโล
คนละลายการผลิตกับปัจจุบันนี้เลย
ใช่ คน คนละลายเลยค่ะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องความงาม
นะฮะ
เพราะเราเองเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามเนาะตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไรเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ่อเราอะอยากจะทำผลิตภัณฑ์ดีๆเออแล้วก็
อืม ครับ
ช่วงที่เรารู้สึกแย่มากๆก็เป็นปีน้ำท่วมกรุงเทพปีสองห้า
ปี
ห้าสี่
ห้าสี่
อ่าใช่
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยเราอะรับเขาเรียกรับออเดอร์เสื้อโปโลมาประมาณเกือบ สามพัน ตัว แล้วทีเนี้ยโรงงานเราอยู่แถวสายไหมอะค่ะ
อืม
น้ำท่วมจมเลย แต่เสื้อเนี่ยไม่ได้ผลิตสักตัว ช่วงนั้นก็โรคก็รุมเร้าทั้ง
พูดพูดง่ายคือ
อืม ใช่
ขาดทุนเลยออเดอร์นั้น
มากๆ แล้วก็ที่สำคัญไอ้ขาดทุนไม่พอเราส่งงานให้ลูกค้าไม่ได้
อืม
เพราะว่าเรารับงานที่กาญจนบุรี แต่โรงงานเรา
อยู่ที่สายไหม
น้ำท่วมอยู่ที่กรุงเทพใช่
อ่าฮะ
ก็ช่วงนั้นเนี่ยโรคก็มาเลยค่ะ ตั้งแต่เป็นไทรอยด์ไมเกรน กระเพาะอาหารออฟฟิศซินโดรมทิปสมัยก่อนเนี่ย ฝังเข็มครั้งหนึ่งประมาณ ห้าสิบ เล่ม กินยาเนี่ยเป็นกำมือนะคะ
ครับ
จนร่างกายแบบไม่ไหวทำประกันชีวิตแบบเยอะมากใช่ไหม
ช่วงภาวะวิกฤตแบบนั้นนะจนกระทั่งโลกมารุมเร้าเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในความคิดตอนนั้น
ค่ะ
เครียดขนาดไหนหลายคนเนี่ยบางทีไม่อยากจะอยู่สู้อีกเลย
คือเราเรามองอย่างนี้ค่ะตอนนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไงที่จะแก้ปัญหา
ครับ
ให้ลูกค้าได้สินค้าและใช้ให้ได้ก่อน
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามองกลับไปดูว่าเป้าหมายของเราอะที่เราทำธุรกิจอะค่ะ เรามีเป้าหมายอะไร เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆแก้แล้วก็เดินต่อไปค่ะ จนทุกวันนี้เราก็ยังทำธุรกิจและแตกลายธุรกิจอีกหลายหลายรายการเลยค่ะ ตอนเราเรียนสาธารณสุขเนาะ
อืมเป็นวิทยาศาสตร์เลย
เราวิทยาศาสตร์เราก็ถูกสอนมาให้ใช้ยารักษาคนแต่หาเราเนี่ยมีเคยคนเคยแนะนำเยอะมากแม้กระทั่งพี่สาวเองก็เหมือนกัน
ครับ อืม
เราบอกว่าโอ้ยถ้าพวกนี้ดีอ่ะป่านนี้คงไม่ต้องมีโรงพยาบาล แต่ถึงถึงจุดวันที่ร่างกายเรากินยาแล้วมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
มันไม่มีทางออกแล้ว
มันไม่มีทางออกค่ะ เราเราเลยถึงได้ลองเชื่อเรื่องเสริมอาหารดูแล้วก็ทดลองแล้วปรากฏว่าพอหลังจากที่เราได้ศึกษาเรื่องพวกนี้เราถึงได้รู้ว่าอ๋อมนุษย์เราเนี่ยที่จริงๆป่วยเนี่ยล้วนเกิดจากพฤติกรรม
อืม อืม
ของเราทั้งนั้นหรืออาหารที่เราทานเราก็ไปดูสิว่าสิ่งที่เราทานมันคืออะไร เราทานแค่อิ่ม
อืม
อาหารนี่สารอาหารนี่แทบไม่พอเลยมีภาวะความเครียดเร่งรีบ
อืม อืม
โอ้โหแบบทั้งธุรกิจทั้งรับราชการด้วยเนาะ
ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะ
อืม
ป่วยป่วยง่าย
ครับ
เออเยอะมากแม้กระทั่งพี่สาวเองก็เหมือนกันเราบอกว่าโอ้ยถ้าพวกนี้ดีอ่ะป่านนี้คงไม่ต้องมีโรงพยาบาลแต่ถึงถึงจุดวันที่ร่างกายเรากินยาแล้วมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
อืม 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 มันไม่มีทางออกแล้ว
มันไม่มีทางออกค่ะเราเราเลยถึงได้ลองเชื่อเรื่องเสริมอาหารดูต้องทำยังไงให้ร่างกายเราได้สารอาหาร
อืม
ให้ให้เพียงพอแล้วก็รู้ทำให้ร่างกายผ่อนคลายมันก็จะค่อยๆทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยดีร่างกายเราก็จะค่อยๆสามารถอดทนต่อโรคได้ค่ะ
ครับมาถึงตอนนี้ผมอยากเห็นลายการผลิต
ได้ค่ะ
อยากเห็นผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าอยากจะขออนุญาตคุณทิพย์พาไปดูลายการผลิตหน่อย
ค่ะ อ๋อได้เลยค่ะยินดีค่ะและที่สำคัญของเราเนี่ยเป็นฟาร์มเพาะถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตเจ้าแรกด้วยนะคะ
ครับ ครับ โอ้เยี่ยมเลยฮะ
สิบสามปีนะคะปัจจุบันนี้ค่ะค่ะ
ครับ ครับ อันนี้คือห้องบรรจุผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เตรียมบรรจุแล้วก็พร้อมส่งกับลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นตัวคอดี้ทีตัวเครื่องดื่มสมุนไพรผสมถั่งเช่าเป็นสูตรใหม่ล่าสุดที่เราปรับสูตรมาจากตัวถั่งเช่าพลัส
โอ้โห อือฮึ ครับ อืม ครับ อือฮึ อืม เดี๋ยวก่อนที่จะดูไอ้สรรพคุณเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยากทราบไอ้ไอ้การตัดสินใจมาลงทุนครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
ปีไหนฮะ
ตอนที่เราเริ่มทำจริงๆอ่ะคือปีปลายปีห้าเก้า
ครับ ปลายปีห้าเก้าปลายปีห้าเก้า
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดตัว เปิดตัวตอนนั้นเปิดตัวตัวนี้เนาะตัวถั่งเช่า
อือฮึ ครับ
plus ตอน หกสิบตอน
อ๋อ หกศูนย์
หกสิบ ประมาณกุมภาออกออกบูธที่คลองผดุงกรุงเกษม
อือฮึ อ๋อไอ้งานงานที่จัดอยู่ริมคลองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมเป็นไงฮะยอดขายวันแรก
แล้วก็ โอ้ก็ตอนนั้นรู้สึก เจ็ด วันเนี่ย เราขายได้ประมาณเกือบ สองแสน
ว้าว
ซึ่งเปิดตัวคนยังไม่รู้จักแต่ข้อดีคือมันเป็นถั่งเช่าน้ำหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อ่า อ่าฮะ ทำไมผมรู้จักคุณทิพย์ช้าจังเลยไม่งั้นจะมาร่วมทุนด้วย
โอ้โห ได้ยินตอนนี้ก็ยังทันนะคะใช
<laughs> เลยครับขอบคุณมาก
่ใช่ค่ะ
ฮะคุณทิพย์ครับการลงทุนในการร่วม
ค่ะ
ในการผลิตนะฮะ
ค่ะ
ถั่งเช่ากับอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
การเริ่มต้นนี่มันใช้เงินทุนเยอะนะฮะ
อ๋อ ไม่เยอะเลยค่ะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือ
อือฮึ อ่าฮะ
เอ่อ เราใช้ใจ
ใช้ใจ
คือตัวทิพย์เองเนี่ยที่หันเหมาทำผลิตภัณฑ์พวกเสริมอาหารหรือว่าเครื่องดื่มสมุนไพรเพราะว่าทิพย์อะประทับใจเพราะว่าเราอะใช้แล้วมันได้ผลจริง
อืม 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 มันได้ผลผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยผ่านการตรวจสอบรับรองจากอย.จากมาตรฐานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาหารเสริมถูกต้องเลย
ของ ใช่ค่ะของเราเนี่ยเราได้รางวัล
ครับ
Premium Product จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกได้ Quality Thai Herbal Product ได้
โอ้โห อืม
เอ่อ เอส เอ็ม อี Startup ได้ Champion Provincial
โอ้
ของอ่าสสวค่ะ
เพราะฉะนั้นเชื่อถือได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีมาตรฐาน
เชื่อถือได้ใช่ใช่ สุดยอดแล้วค่ะเพราะว่า
นะครับอืม
เราเองเนี่ยเราเป็นสมาชิกกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์การแพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุขสินค้าที่ได้รางวัลเนี่ยท่านก็ต้องดูแล้วเนาะว่าวัตถุดิบมาจากไหนมาตรฐานเราใช้มาตรฐาน
ครับ อืม ครับ อืม
จี เอ็ม พี Codex ซึ่งเป็นมาตรฐานสากล
อืมทีนี้มันมีคำถามที่หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ถั่งเช่าเนี่ยมันเกิดในเมืองหนาวเกิดในทิเบต
ใช่ค่ะ ค่ะ
กิโลเราเป็นล้านนะฮะ
ใช่ค่ะ
คุณสมบัติถั่งเช่าที่เพาะเองกับทิเบตแตกต่างกันยังไง
ค่ะคืออย่างนี้เราอะเลือกสายพันธุ์ที่เขาใช้กันมาเป็นพันปีแล้วพิสูจน์แล้วว่าใช้แล้วได้ผลดีต่อสุขภาพจริงแล้วก็หลายคนก็เอ๊ะดิ้นรนหาธรรมชาติหาถั่งเช่าธรรมชาตินะที่จะบอกว่าธรรมชาติเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้สารปนเปื้อนเยอะแยะมากมายแต่พอเราเพาะในฟาร์มปิดเนี่ยทุกอย่างปลอดภัยหมดสารอาหารที่เราเลี้ยงถั่งเช่าเราก็ควบคุมได้
อืม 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 ครับ อืม อืม ปลอดภัย แม้แม้กระทั่งผมเนี่ยยังไม่อนุญาตให้เข้าเลยกลัว
ใช่ใช่ ไม่ได้ค่ะ
กลัวว่าไอ้ร่างกายผมจะเป็นพาหะนำ
ไม่ได้ ใช่ คือตอนตอนที่อาจารย์คิดค้นเจอได้ตั้งแต่แรกก็เปิดให้เข้าแล้วเราเสียหายมากเพราะว่า
ครับ อ่าฮะ อืม อืม
คือเวลาเขาออกดอกหรือส่งกลิ่นเนี่ยมันจะหอมมากเพราะฉะนั้นแมลงอะไรเงี้ยเข้าไปแล้วมันจะไปทำลาย
อืม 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 ครับ อืม
ฟาร์มเพาะของเราหมดนะ
ผลผลิตก็จะเสียหาย
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นคือคนที่กำลังชื่นชอบถั่งเช่าอ่ะอยากให้แนะนำของเราเพราะว่าหนึ่งประสบการณ์สิบสามปีสองที่สำคัญเนี่ย
อืม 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 อืมอืม อืม
เราอะลองผิดลองถูกมามากแล้วแล้วก็ที่แล้วเราสามารถ
อืม ครับ
ควบคุมคุณภาพได้แล้วก็ในแต่ละเม็ดในแต่ละแคปซูลเนี่ยส่งผลดีต่อสุขภาพเท่าๆกันมันจะไม่เหมือนสายพันธุ์ธรรมชาติแล้วที่แต่ละต้นหรือแต่ละตัวมันไม่แข็งแรงเท่ากันใช่
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับถึงวันนี้คุณทิพย์รู้สึกยังไงกับการหันเหออกมา อ่าจากราชการทิ้งงานที่มีความมั่นคงมาเป็นนักธุรกิจนะฮะซึ่งอาจจะมีความเสี่ยง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่า อ่าปัจจุบันเนี้ยธุรกิจก็ไปได้สวย
ใช่ค่ะคืออย่างนี้เนาะจาก
อืม
เดิมเนี่ยเราไม่เคยมีความเชื่อเรื่องเรื่องสมุนไพรเนาะเราเชื่อเรื่องยามาตลอดจนกระทั่งเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เราเองเนี่ยเราพิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้วก็พี่สาวครอบครัวเราเนี่ยจากที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยทุกคนสุขภาพดีหมดเราก็เลยมีปณิธานว่า
อืม ครับ อืม
สิ่งที่เราอยากทำธุรกิจเนี่ยเราอยากเห็นคนสุขภาพดีทีเนี้ยคนจะสุขภาพดีได้ทุกคนน่ะต้องปรับพฤติกรรม
อืม ครับ
แต่ในสังคมปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่เราจะปรับพฤติกรรมมันยากมากเราต้องทำยังไงให้เขาเนี่ยสุขภาพดีได้แบบง่ายๆเพราะนั้นเราอะรวมสารอาหารดีๆสมุนไพรดีๆเนี่ยให้คุณแค่ดื่มของเราเนี่ยอาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้อาจจะวันเว้นวันแล้วคุณสังเกตความเปลี่ยนแปลงคุณร่างกายเราอะก็เหมือนต้นไม้
อืม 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 ครับ
ถ้าเหี่ยวเฉาโรยลาเราแค่รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยก็ได้ต้นไม้ใหม่ๆร่างกายเราก็เช่นเดียวกันถ้าได้สารอาหารดีร่างกายเราก็ได้เป็นร่างกายที่มันอ่อนเยาว์แล้วก็แข็งแรงขึ้นได้ค่ะ
อืม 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 ครับพูดถึงตอนนี้คุณทิพย์
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่
ค่ะ
คุณทิพย์นำเสนอมาผมค่อนข้างมั่นใจแล้วมันมีหลายช่องทางในการที่จะติดต่อในการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าทดอยากจะทดลองใช้ติดต่อทางไหนบ้าง
ค่ะ ก็ถ้าเป็นละตรงกับบริษัทเลยนะคะก็จะเป็น
อืมครับ
Facebook นะคะมิสเตอร์ทีคนรักสุขภาพ
อืม มิสเตอร์ทีภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ใช่ ภาษาภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษมิสเตอร์ที
คนรักสุขภาพใช่ค่ะที่
ครับ
ไลน์ แอดนะคะมิสเตอร์ทีขีดกลางแล้วก็
อืม อืม อืม
ที อาร์ ดับเบิลยู อีเก้าห้า
อืม อืม
นะคะแล้วก็ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า สี่ สี่สี่
อืม
หนึ่ง สี่ ค่ะ
อืมครับ
ใช่ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่ก็อีกหนึ่งแบบอย่างนะครับของบุคคลที่เป็นผู้ที่พลิกผันตัวเองนะครับจากข้าราชการกระทรวงสาธารณสุขวันนี้นะครับเธอเป็นเหมือนสะพานบุญนะครับที่นำผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับในการที่จะดูแลสุขภาพนะครับบอกต่อไปถึงทุกคนครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ผมมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าครับ
อำปะเนี่ย
จริงครับ
เพิ่งไปขอเองนะ
ครับ ขอมิเตอร์ไฟฟ้า เร็วกว่าที่คิด เพียงเดินสายไฟฟ้าภายในให้เรียบร้อย เตรียมบัตรประชาชนและชำระเงินที่สำนักงาน พี อี เอ ทั่วไทย หรือขอผ่านออนไลน์ก็พร้อมติดตั้งภายใน หนึ่ง วัน เพื่อให้คนไทยมีความสุขภายใต้แนวคิดติดมิเตอร์ทันใจกับไฟฟ้าภูมิภาค
ช่วงจารึกแผ่นดิน สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย พี อี เอ ร่วมบริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ยิ่งให้ยิ่งได้บุญ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี อี เอ จัดโครงการ พี อี เอ ใส่ใจทุกชีวิต บริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อมอบให้แก่ศูนย์บริการโลหิต สภากาชาดไทย การจัดงานในปีนี้กำหนดรูปแบบการสืบสานประเพณีของไทย ยิ่งให้ยิ่งได้บุญ มุ่งหวังให้ทุกคนได้ร่วมกันทำบุญร่วมไปกับการส่งเสริมประเพณีไทย และมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดและปลอดภัย ทั้งนี้ พี อี เอ จะเปิดรับบริจาคโลหิตอีกครั้งในวันที่ แปด กรกฎาคม และ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ หลังจากนั้นจะส่งมอบโลหิตทั้งหมดให้แก่สภากาชาดไทย ประมาณเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ พี อี เอ ได้ร่วมกับสภากาชาดไทย รับบริจาคโลหิตมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบ ปี รวมปริมาณโลหิตที่ส่งมอบมากกว่า แปด ล้านซีซี พี อี เอ จึงเริ่มดำเนินโครงการดังกล่าวพร้อมกันทั่วประเทศ เพื่อบรรเทาภาวะการขาดแคลนโลหิต โดยเชิญชวนบุคลากรภายในองค์กรและบุคคลทั่วไป มาร่วมกันบริจาคโลหิต โดยมีเป้าหมาย สิบ ล้านซีซี ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สยามไบโอไซเอนซ์ส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ล็อตแรกแล้ว แอสตราเซเนกาประกาศพร้อมทยอยส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ผลิตในประเทศไทยให้กับรัฐบาล ใช้ยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลังจากที่สยามไบโอไซเอนซ์ได้ส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า ล็อตแรกได้สำเร็จตามแผน โดยพิธีส่งมอบได้รับเกียรติจากพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ประธานกรรมการบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัด และนายเจมส์ทีก ประธานบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัด ร่วมกันประกาศความสำเร็จครั้งสำคัญนี้ นายเจมส์ทีก ประธานบริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดเผยว่า ในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังต่อสู้กับวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เหตุการณ์ในวันนี้มีความสำคัญและมีความหมายต่อพวกเราเป็นอย่างยิ่ง การที่ประเทศไทยสามารถผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่มีมาตรฐานด้านคุณภาพได้ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนนั้น ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งเกิดขึ้นจากการมีพันธมิตรด้านการผลิตที่ยอดเยี่ยม อย่างสยามไบโอไซเอนซ์ ทางแอสตราเซเนกาขอขอบคุณสยามไบโอไซเอนซ์ที่ร่วมกันผลิตและส่งมอบวัคซีนได้ตามแผนที่กำหนดไว้ จุรินทร์นำพาณิชย์ช่วยชาติเข็นการค้าผ่านแดน ห้าแสนล้านบาท นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าเรื่องการค้าชายแดนได้มีการประเมินในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปัจจุบันนอกจากการลงทุนภาครัฐและภาคเอกชนแล้วตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักในปัจจุบันที่มีประสิทธิภาพคือการส่งออกเพราะการส่งออกตั้งแต่กลางปีที่แล้วมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นเริ่มเป็นบวกเมื่อรวมการค้าขายชายแดนกับการค้าผ่านแดนตัวเลขสี่เดือนแรกของปีนี้ทำเงินเข้าประเทศและได้มูลค่าการค้ารวม ห้าแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบ ล้านบาท ทั้งหมดนี้เกิดจากการทำงานอย่างหนักร่วมกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์หน่วยงานอื่นๆและภาคเอกชนทำให้เราสามารถผลักดันการค้าชายแดนการค้าผ่านแดนทำตัวเลขให้เป็นบวกในช่วงวิกฤตโควิดผ่านสถานการณ์ที่ทุกฝ่ายเป็นห่วงมาได้รวมทั้งการเร่งรัดช่วยกันแก้ไขปัญหาการเปิดด่านสำหรับการค้าชายแดน ร่วมบันทึกจารึกแผ่นดิน โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีครับพี่
ครับ
ผมมาติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าครับ
อำปะเนี่ย
จริงครับ
เพิ่งไปขอเองนะ
ครับ ขอมิเตอร์ไฟฟ้า เร็วกว่าที่คิด เพียงเดินสายไฟฟ้าภายในให้เรียบร้อย เตรียมบัตรประชาชนและชำระเงินที่สำนักงาน พี อี เอ ทั่วไทย หรือขอผ่านออนไลน์ก็พร้อมติดตั้งภายในหนึ่งวัน เพื่อให้คนไทยมีความสุขภายใต้แนวคิดติดมิเตอร์ทันใจกับไฟฟ้าภูมิภาค
ช่วงเช็คอินริมทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช็คอินริมทางวันนี้ผมอยู่กับชมรมนกบินอิสระที่ทุ่งทองอุไรนะครับบางเขนนะครับวันนี้เราจะมาดูกิจกรรมของน้องๆนะครับกลุ่มนี้เขารวมตัวกันด้วยจุดร่วมกันคือการรักนกนะครับเราจะมาดูว่าสิ่งที่เป็นแรงจูงใจมูลเหตุนะครับที่มาครับของชมรมนี้เป็นอย่างไรนะครับครับครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอขออนุญาตถามพี่ประธานหน่อยนะพี่ใหม่เนาะ
ครับผม
เอ่อพี่ใหม่การเลี้ยงนกเนี่ยเลี้ยงยากไหม
ก็ไม่ยากนะครับ
ครับ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับเราต้องรักเราต้องเอาใจใส่ด้วยอะครับผม
อืม ครับ
เพราะว่านกแต่ละสายพันธุ์นิสัยก็แตกต่างกัน
อืม
ขึ้นอยู่กับเราอะครับ
อืม
ถ้าเรารักเรา
นกแต่ละสายพันธุ์ที่นำมาเลี้ยงเนี่ยวันนี้ผมเห็นมีความหลากหลายมากนะฮะการเลี้ยงให้เชื่องเนี่ยมันมีจุดสำคัญยังไงฮะที่ทำให้นกเชื่องกับเรา
ค่ะ ก็อันดับแรกเลย ถ้าจะให้นกเชื่องเราต้องเอามาเลี้ยงตั้งแต่เขาไม่มีไม่มีขนนะคะ
อืม อ๋อตั้งแต่เล็กว่าง่ายอ่าฮะ
อันเนี้ย ใช่ค่ะตั้งแต่ฟักมาเป็นไข่ ฝึกเลี้ยงเอาอาหารลูกป้อนป้อนเขา
อืม
นะคะ แล้วก็ฝึกให้เขาเดินมาหาเรา ถ้าเขายังบินไม่ได้
อืม
แต่ถ้าช่วงที่เขาเดินเริ่มบินได้แล้ว เราก็เขาจะเรียกว่า call back เนาะ
อืม
ก็คือจะมีคอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็จะให้เขายืน แล้วเราก็จะมีนกหวีดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
เรียกให้เขามา แล้วก็เรียกชื่อเขา อย่างสมมติน้องตัวเนี้ยเขาชื่อ
อ๋อ ครับ
ชื่ออะไรนะลูก
สายฟ้า
สายฟ้า
สายฟ้าอ๋ออืม
ใช่ค่ะสายฟ้าเราก็เรียกเขาสายฟ้า
อืม อืม
เราก็จะเป่านกหวีดสายฟ้าปี๊ดเขาก็จะบินมาหาเรา
อืม อืม
ฝึกจนคล่องค่ะเพราะว่าเสียงนกหวีดมันจะก้องมากกว่าเสียงเราถ้าสมมุติว่าเขาบินขึ้นบนท้องฟ้า
อืม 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 อืม
เขาจะไม่ได้ยินเสียงเราแล้วสมมุติเราเรียกสายฟ้าสายฟ้าก็จะไม่ได้ยิน
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นนกหวีดอ่ะมันจะเสียงดังแล้วก้องเขาก็จะกลับมาหาเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 ครับกับเอ่อนกแต่ละชนิดที่ผมเห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นนกสายพันธุ์ต่างประเทศหมดเลย
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างฮะลองลองช่วยแนะนำ
อย่าง
อ่า
นิดนึง
ตัวนี้ก่อนเลยครับอ่ะ
ฮะ
อ่าเริ่ม
ตัวนี้ก็คือเป็นกระตั้วค่ะกระตั้ว
กระตั้ว
กาล่า
เอ๊ะนกกระตั้วนี่เป็นบ้านเรามีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ่ะอ๋อครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมองค่ะ
มองอันนี้เขาเรียกนกอ่าแก้วมาคอเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
แก้ว
อ๋อครับครับครับ
บลูแอนด์โกมาคอ
เป็นบูมาคอเป็นสายพันธุ์ที่
อ่าฮะ
เชื่องแล้วก็
อ่า
ติดเจ้าของมากครับเลี้ยงง่าย
อ่าครับครับอันนี้ของคุณพี่ก็มาคอเหมือนกัน
เป็นมาคอครับ
ครับผม
ตัวนี้เป็นแคทเธอรีนา
โอ้ไอพูดถึงไอ้นกแก้วมาคอนี่หลายสายพันธุ์มากใช่ไหมฮะอืมครับ
ใช่
แล้วพูดถึงอ่าขอถามนี่นกที่อยู่ตรงเนี้ย ตัวไหนที่มันราคาสูงมากที่สุดเพราะเขาบอกว่าราคาแพง
นี่ครับ
ตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้นะครับ
เลยฮะ
ตัวนี้
ผมมีข้อสงสัยนิดนึง ทำไมเป็นนกต่างประเทศหมดเลย ทำไมไม่เลี้ยงนกเขานกขุนทองนกไทยบ้านเราบ้างเออเหตุผลเพราะอะไร
ติดพรบครับ
ผิดพรบ
เพราะ ใช่เคสพวกสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ป่าสงวนอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอ่า อืม อืม
ถ้าเป็นนกแบบสายพันธุ์ต่างประเทศเขาจะมีใบไซเตสให้เป็นใบอนุญาตให้
อืม หลายคนสนใจอ่ะอยากจะเลี้ยงนกบ้างเนี่ย
ค่ะ
เขาเริ่มต้นเนี่ยเขาควรยังไงการจะเข้ามาร่วมกับกลุ่มนี้มีความเป็นไปได้ไหมกลุ่มนี้เปิดกว้างรับสมาชิกใหม่ๆไหม
ก็เปิดกว้างค่ะรับสมาชิกก็คือเราจะมี
ครับ
Facebook นะคะในส่วนของนกบินอิสระบางเขนรามอินทราสามารถ
อ่า อืม
search ใน Facebook ได้เลย
อืม
แล้วก็จะมีตอบคำถามว่าทำไมถึงเข้าอยากเข้ามาในกลุ่มนี้
ครับ
แล้วก็จะมีกรรมการและท่านประธานนะคะเขาจะเป็นคนกดรับเราจะสกรีนนิดนึงว่า
อืม อืม
ทำไมถึงอยากมาเลี้ยงนกไม่ใช่มาเพื่อทำธุรกิจหรือว่ามามา
อืม อืม
เข้ามาแฝงตัว
ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ ติดตามรายการคอคนนำทางโดยเฉพาะช่วงเช็คอินริมทางนะครับทางททบห้านะครับเวลาบ่ายสองโมงห้านาทีครับ